สวัสดีครับ วันนี้ Living Room Studio นะครับ มีอะไรสนุกสนุกมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับ ก็คือว่าเผอิญว่าผมได้กีตาร์ตัวนี้มาจากโรงรับจำนำนะครับ เป็นกีตาร์ที่แบบ New Old Stock เลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับ เป็น Baracuda S หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีโครงการที่จะเอากีตาร์ตัวนี้มา modify นะครับ โดยการทำใหม่ วงจรใหม่เกือบทั้งตัวนะครับ จริงๆแล้วโดยพื้นฐานก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่ใช้ได้นะครับ โดยสเปคเนี่ยผมไปค้นจากเน็ตมานะครับ ก็คือว่าตัวนี้นี่เขาให้มาเป็นไม้ basswood นะครับนะฮะแล้วก็ปะหน้าด้วย frame maple veneer นะครับ ส่วนคอก็จะเป็นไม้เมเปิลนะครับ ซึ่งงานดีทีเดียว ดูแล้วเนี่ยน่ามาโมมากนะครับ เพราะว่าดูเป็นกีตาร์ที่ไปต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรที่ผมสั่งมามีอะไรบ้างนะครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์โทนกาลาด ดอท คอม นะครับ ที่จัดส่งอะไหล่มาอย่างรวดเร็วนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ชิ้นแรกเลยก็เป็นหย่อง Wilkinson ดับเบิลยู วี เอส ห้าสิบ เค นะครับ รุ่นในตำนานเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นชุดสปริงนะครับ ก็มีเสานะครับเพียบเลยนะครับ ชุดอะไหล่นะครับ ก็จะมีสายไฟ Vintage All Parts Solid Core ยู เอส เอ นะครับ ก็เป็นชุด Pot Tone ซี ดี เอส ยู เอส เอ นะครับ Volume Tone แล้วก็จะเป็น Switch นะครับ ซี อาร์ แอล ยู เอส เอ นะครับ ฝาครอบ Volume Tone ของ ดับเบิลยู เอส ซี Partland เกาหลีนะครับ ก็รูแจ็คของ Switchcraft ทีเด็ดเลยนะครับ นี่ชุด capa Spark Orange Drop Capacitor จุดศูนย์สองสองนะครับ นี่ก็เป็นชุดปิกอัพที่เราจะทำการเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Single Coil ตัว Neck นะครับ Wilkinson เขาว่าแรงนะตัวนี้ ปิกอัพชุด Middle นะครับ เพื่อความโดดเด้งนะครับ แล้วก็ปิกอัพตัว bridge สวยงามทีเดียวนะครับใหม่เอี่ยมจากโกดัง
Much, much, much later.
ป้ามกลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ได้รับกีตาร์เจ้า Baracuda S หนึ่งร้อย นะครับ กลับมาจากช่างนะฮะได้ทำการ modify อะไหล่ ดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาลองเสียงกันเลยว่ามันจะแจ่มขนาดไหน เริ่มจากเสียง clean นะครับ เท่าที่ดูก็ รู้สึกว่า clean จะใสขึ้นนะครับ แล้วก็ดูมีหางเสียงที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็แต่ละโน้ตเนี่ยมีความเคลียร์ แล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ น่าจะเป็นผลมาจากปิกอัพนะฮะ แล้วก็การเดินวงจรใหม่นะครับ นี่คือปิกอัพตัว single coil ตัวบนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสับเป็นผสมดู เสียงผสมก็ นวลเนียนทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าน่าพอใจทีเดียว เดี๋ยวมาลองดูเป็นตัว middle นะครับเป็นยังไงเอ่ย จะสังเกตว่ามีความป้องๆมากขึ้นนะครับ อ๋อทะแวงเลยทีเดียว เรียกว่าลุยได้แล้วนะครับ จากเดิมที่อาจจะดูป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนิดนึงเหมือน เหมือนแบบว่ายังไม่พร้อมลุยนะฮะ เพราะว่าเป็นกีตาร์เก่าเก็บมากๆนะครับ ก็เลยมีการปรับแต่งทุกจุดนะครับ กลายเป็นเหมือนกีตาร์ราคาแพงไปเลยนะครับ sound ค่อนข้างดีแล้วก็การตอบสนองการเล่นนี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ก็เรียกว่าเป็นการอัปเกรดที่น่าพอใจทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ สนใจในเรื่องของการโมกีตาร์แล้วก็หา part คุณภาพสูงแบบนี้จากต่างประเทศนะครับ ก็สามารถลองไปดูได้ที่เว็บไซต์ โทนการาด ดอท คอม นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนกับเจ้า Baracuda S หนึ่งร้อย Custom Modify นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝาก Subscribe Channel ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์นะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็อยู่เฉยๆนะฮะเงียบไว้นะครับ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้านะครับ เรามีอะไรดีๆมานำเสนออีกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ